สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้ก็อยู่วัดปู่40นำกันเนาะค่ะ พอดีได้ข่าวว่าเจ๊จินดาคนดังเพิ่นมาหาปู่วัด
อันโอ้เขาเล่นเป็นบ่ค่ะ
40 เด้อค่ะ มาเบิ่งบรรยากาศนำกันเด้อค่ะ
พอหล่อร้อยมา 3 ปีแล้วนี่
มาเบิ่งเจ๊จินดานำกันเด้อค่ะ
ให้ผู้ใดไผก็บ่เอา เล็กน้อยให้10 บาทก็ยังบ่เอาเลยจะมาตายยัง 10 บาท
ลอตเตอรี่ 4 ใบ
ออกบ่แซ่บแหม
10
ออกมาแซ่บกับเขาล็อกนะถ้าเขาบ่ล็อกแต่เบิ่งดูมันสิบ่ตุ่มเบิดเมืองรอด
แม่หนูก็ได้สามใบ บ่มีผู้ใดซื้อ
สวัสดีค่ะเจ๊
สวัสดีค่ะ
มันยัง
พอดิน
มาขายลอตเตอรี่
มันยัง 10
ปาดมาไกลอยู่เนาะค่ะเจ๊มื้อนี้
สามใบ
แม่น
01ใบหนึ่ง
เพิ่นซาเพิ่นรู้
อืม
แม่หนูก็เลยได้สามใบ
ว่า เพิ่นซาเพิ่นรู้ว่าปู่40แม่นคักแม่นแน่อยู่บ่
เลขเลข
แม่นอีหลีค่ะ
ได้ค่ะ
อืม
อยู่บ่ได้ค่ะ เขาบอกว่ารถเต็มรถเต็มกระสร้างขอรถเข้ามาเขาให้จ้างข้างหลังหัวพุ่ง
ก็มันออก 10เมื่อกี้น่ะ
<laughs>
มาเลยนะคะ
ใจมักใจมัก
บ่เป็นน้ำตุ๊กแกผีมา
อ่า
เพิ่นว่าใจมัก
นำบ่
อ่า
ใจมาก
อืม
ค่ะ
อาจารย์อันต้นบานยังเหลืออยู่บ่จ้ะอยู่วัด
วัด วัดปู่ดังบ่ดังก็เบิ่งเอาเด้อค่ะ
ต้นบานนิยมแม่เอาเหลือ
จ้าจ้า
อยู่สีแดงเราไป
เจ๊จินดาก็มาถึงที่เลยเด้อ
จ้าสีแดงจ้า
มาค่ะถ้ามาขาย
ค่ะเพราะว่าได้
มันก็เหลือ
ลอตเตอรี่
ข่าวว่า
สองใบเขาควัดไปอีก
ปู่ 40
อ้าว
มันสองหัวซ้ำนี่เขาไปพาเครื่องกันแล้วเหลือหัวหนึงแล้วบัดนี้
ดังเพิ่นก็เลยมาหาปู่ 40 เด้อค่ะ
เขาพาเครื่องไว้ให้แล้วเขาไปอีก
อยู่บ่ได้คันบ่มาอยู่บ่ได้
ก็ได้อันละท่อนี้เองได้เหรออาจารย์ก็ไปผ้าซีสันเด้
มาถึงวัดปู่
เออ
จ้า
40เจ๊จินดามี
ผ้าซีก็เลยได้ซีอันก็เลยกอด
แนวทางบ่คะให้กับ FC แฟนช่องค่ะ
ได้เกิดละสอง บ่คันอยู่วัดอาจารย์เมดอันห้านได้มาอีกเที่ยรุ่น
โอ้มัน มองเพิ่นเด้
งวดนี้
ห้าออกงวดนี้ผู้ขาสิเอาขึ้นมา
เนี่ยมันนี่ข่อยเว้าบ่ได้
บ่ได้แม่นบ่คะงวด
จ้
แม่นมันคนละ
นี้ค่ะ
า
มอง
บ่
ค่ะอ๋อบ่เป็นหยังดอก
เหลืออยู่
มื้อนี้ข่อย
ค่ะ
ไทยกาฬสินธุ์มาเอาไป
มาเป็นเอารางวัลมาส่ง
อ๋อมาขายสลากกินแบ่ง
เกือบทุกอย่าง ก็เหลืออันที่
แม่น
รัฐบาลเนาะค่ะ
เจ้าเอาไปนั่นเหลือไว้ให้สองใบ
มาขายสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ
เตี้ย
สองใบหัวซ้ำนี่
ค่ะ
ให้บ่ได้เพราะว่า
จ้าซ้ำนี่ล่ะไปผ้าเอา
ค่ะ
ขอโทษหลาย
อาจารย์ว่าไปผ้าซีกน้อยๆก็
ค่ะบ่เป็นหยังค่ะ
ๆเพราะว่ามันทีของเพิ่นนะคะเนาะ
เกิดอีหลีอาจารย์
แม่นๆอยู่ค่ะแม่น
อู้ยอมรับเลย
ข่อยบ่กล้านะคะ
ค่ะค่ะ
ออกฮอดดอก
ค่ะขอโทษหลายๆ
เออ
ก็ดีใจเด้อค่ะนี่ค่ะได้มาพ้อเจ๊จินดาโตเป็นๆโตจริง
ฮอดบางนึงนี่ออกดอก จ้าสาธุจะแม่นทับ
บ่
เลยเด้อ
คุณเด้อ
ได้ตาย
ค่ะนี่
อาจารย์
พอดีมากินขนมมาเลย
ค่ะ
อืม
มื้อนี้มาขายฉลากให้เพิ่น
เดี๋ยว ว่างๆเอาที่อยู่เพิ่นไว้เดี๋ยวพาไปเที่ยว
ค่ะ
เที่ยวบ้านเจ๊จินดา
ไปเลยค่ะไปเลย
ค่ะ
จักเราอยู่บ้านใด
ต้องไปแน่นอนเลยค่ะ
อยู่แต่บ้านนาจารย์น่ะนะ
โตจริงงามกว่าอยู่ในอั่น
จัก
อยู่
อืม
YouTube อีกเด้อค่ะ
แต่บ้านนาจารย์แหม่อยู่แต่บ้านนาจารย์
เจ้าเก่าบ่งามจังไดแล้วแจกแต่ขี้ตมมาแล้วอยู่ในเฟซน่ะ
นาจารย์ มีใช่
กำลังขึ้นที่โคน
ไอ้
หนูก็ติดตามเจ๊
มานะ
ก้อนไปฮอดบิ๊กซี่บ้านดุงอะแม่จ้ะ
ตลอดเด้อค่ะ
บ้านดุง
หนูเป็น
จ้า
บ้านฮอนซี่บ้าน
คนมักหา
ป๊าด
เออ
เห็นตัวจริงขนลุก
บัดนี้ผู้ใดมีกระตาหมากให้หนูแน่นี่
เราอยากเที่ยวมา
เห็นตัวจริงขนลุกเลยค่ะ ขนลุกเลยเด้อค่ะนี่เห็นตัวจริง
แต่ขนาดสร้างเฮ็ดเล็บเขาก็เห็นตัวจริงเมื่อแรกคือกันนี่แล้วก็น้ำก้นมาน้ำเพิ่นนี่
แม่นบ่ค่ะ เอาบ่ค่ะอาช่างเฮ็ดเล็บอยู่บ้านใดคะ
ที่บ้านนาชุมแสงจ้ะ
ป๊า
เพิ่นจะไปเฮ็ดเล็บให้
ด สิไปเฮ็ดเล็บ
ครับ
ไป
ให้
ช่วงนั้นเพิ่นไปอยู่กุดแฮเนาะเลขออกบึ้มบึ้มเจ๊จินดา
เฮ็ดเล็บให้ จ้าวัดกุฎแฮก็ไปคือกัน
วัดกุดแฮวัด
ขึ้น อะเพิ่งขึ้นที่โคนมานะ
อ่า
มื้อนี้ปู่40เพิ่นซื้อตัวใดคะ
เพิ่นยังบ่ทันได้ซื้ออยู่ถ่าเพิ่นมาเหมาอยู่บ่เหมาเมื่อบ่ได้เด้อนี่
เนี่ยแล้วเพิ่นไปอยู่นครศักดิ์พุ่นเพิ่นไป
อ๋อ
นั่นอยู่
ห้องน้ำมา
มันเข้าห้องน้ำอยู่
ค่ะ
นะคะ
เพิ่นเข้าห้องน้ำอยู่
ค่ะ เจ๊จินดากินข้าวแล้วบ่คะ
เอาอีกแม่เอาอีก อะ
ได้กินข้าวแล้วบ่คะ
ว่ามาวัดบ่ได้กินข้าวบ่เมื่อได้นี่
ว้า
<laughs> มาโดนหรือยังคะนี่
โดนเติบแล้วทาพระเขา
แต่ว่าเขา <laughs> โอ้ยตื่นเต้นมากมากเลยค่ะ ได้เห็นเจจินดาตัว
นะคะ
เอาแล้ว
เป็นๆ
อาจารย์กอมาหลายใบเจ๊จินดา
79 ก็บ่ได้
นั่นเบิ่งน้ำเล่า
มาส่ง
เนาะ
นั่นเบิ่งน้ำหลวง
อ๋อ
เอาให้ทาย
ปู่น่ะ
อืม
ทายจะได้ให้ FC แคปเอาไว้ถ้าถึงรางวัลที่หนึ่งมารับรางวัลกับต้นเศรษฐีได้
ค่ะ
เออ
แคปไว้แคปไว้
มาเบิ่งนำกันเด้อค่ะ
แคปไว้เด้อผู้ใดบ่แคปไว้เสียใจเด้อมาออกรางวัลที่หนึ่ง
อันนี้ก็ อาจารย์ต้นเศรษฐีเพิ่นซื้อสลาก
แคบดอกเขาเป็นผู้ขาย
ออกรางวัลที่หนึ่งสมนาคุณให้ทุกคนเอา
ค่ะปู่
ถ้าเลขจำนวนนี้ออกรางวัลที่หนึ่งเนาะ
ค่ะ
เอาเนี่ย
6 ล้านนั่นออกมาใส่แต่นี่ไม่ออกก็พอแล้ว
แคปเอา
คั
ถ้าบ่ต้องใส่
<laughs>
นอาจารย์ถือกบ่อันบ่ถือกก็มาได้แม่นบ่จ้ะ
มาได้บ่ถือก็มาได้ แต่ว่าบ่ได้รางวัล
อ้าว
แต่ว่าก็ถือรางวัลที่หนึ่งนี่จำนวนนี่แคปเอาเดี๋ยวมีเลขรางวัลเพราะว่าสร้างโบสถ์แล้วก็สิมีรางวัลให้ทุกคนตัวเนาะ
โอ้ 79
ค่ะ
ก็หวังสร้างวัดสร้างโบสถ์เนาะ
อยู่ไสล่ะผู้เกี่ยวหมาก
79 59บ่ได้แล้ว
นี่เด้อค่ะ
เอาแคปเอาเด้อเอาแคป
อาจารย์เอ้ย
อาจารย์ต้นเศรษฐีเพิ่นกะ
เอา เออ
เน้นที่95เด้อค่ะ
เพราะว่าแผ
กับ79
งเจ๊จินดานี่เฮงรวย
59 นำค่ะ เพิ่นก็ซื้ออยู่แผงของเจ๊จินดาเด้อค่ะ เพิ่นว่า
เพิ่นเอามาส่งเพิ่นเอามาเพิ่นมาหาปู่ 40ก็เลยอุดหนุนเพิ่นเนาะ
แผงของเจ๊จินดาเฮงรวยๆค่ะ
เห็นเรามือแรกก็น้ำป่นเรามาเนาะ
มื้อนี้ไผเห็นคลิปนี้ถือว่าโชคดีเด้อค่ะ
แคปไว้เด้อแคปไว้เด้อ
แคปไว้เด้อค่ะ นี่คือแนวทางของอาจารย์ต้นเศรษฐี
สิไปขอใส่มาให้เนาะที่แม่ย่างมาเรามีบ่
แคปหน้าจอไว้เด้อทุกคน
พุ่นเราย่างกลางห่มมานั่น
คลิปนี้เป็นคลิปที่โชคดีที่สุดเลยค่ะ ที่ทุกคนได้มาพ้อ
อืม
แผงลอตเตอรี่ของเจ๊จินดาเด้อค่ะ
อ่า
พระอาจารย์เพิ่นก็ได้ซื้อไว้แล้วเด้อค่ะ
ได้เอาไว้ตามกำลังเนาะเป็นแนวทาง
ค่ะ ค่ะ เบิ่งเอาเด้อค่ะ ทุกคน
<laughs>
พระอาจารย์เพิ่นก็เน้นที่95 59 79เด้อค่ะ
แต่ยังว่าหนูมาวัดหนูก็ได้กินเขาวหนูก็เมียก็ยัง
795 เพียงแต่ละสลับเอาหน้าหลังเนาะ
ค่ะ ค่ะ
จ้า
ก็มี
โอ้ยหนูก็เว้าจังซั่นแหละเนาะ
เลขเด่นๆ
เอาไฟ
<laughs>
ค่ะ
กระแสช่วงกันเถอะนะ
ขอบพระคุณพระอาจารย์ต้นเศรษฐีหลาย
แต่ว่า
ๆ เด้อค่ะ
หายรวยๆเด้อ
แต่ว่าอันเป็นอันโอ้อัน พวก อันเลขสามตัวมันสิอาจารย์สิเอาไว้ทั้งทึ่งเนาะแต่ว่าข้างล่างนี่มันสิเป็น 51กับ
แม่หนูเว้าซื่อๆหนูอยากให้หนูอยากเคี่ยวจังหมาก
25
2528 แล้วก็
จ้า
ค่ะ
71
จ้า
หนูเริ่มกระตา
ก็แล้วแต่
อันนี้เป็นเลขรางวัล
หมากหนูว่า
เจ้
แม่น
อัน
เอาบ่นี่
บ่จ้า
นี้เป็นเลขรางวัลก็เพียงแต่ว่า
เอาอยู่แม่
ซื้อบนลุ้นล่าง
ไปสองซองผู้เด้อข่อย
อ๋
อันนี้ซื้อบนลุ้น
แม่มันมาถึง
อ
ล่าง
แม่มานะกับเจ๊จินดาบ่คะ
หนู อ้วน
บ่จ้า
พุ่นน่ะจ้าพุ่นน่ะจ้าอัน
อ๋อ
โยมแม่นี่เพิ่นมาต่างหากดอก
มานำกันพุ่นน่ะ
อ๋อเพิ่นมานำกับ โอ้เจ๊แดง
ทุกๆคนที่
หนูงามบ่แม่
เจอันเจหยังแน่ก่อน
อันมาแต่บันดุง
อ๋อ ค่ะ
จ้า หนูงามจังสิแล้วก็ไปกดจังสิแล้วก็ห้าอยู่กดมือ
นี่เด้อค่ะ
พุ่น มานำกัน
นะคะ
เจ๊จินดาตัวเป็นๆอยู่วัดปู่
อยู่กับอีพอสัก
หนูมาขายสลากกินแบ่งรัฐบาลเอา6
40 นี่คือสลาก
ล้านกับ 12ล้านมาส่งปู่
กินแบ่งรัฐบาลของเจ๊จินดาเด้อค่ะ ผู้เอา12 ล้านมาส่ง ปู่40
แล้วเป็นคนเสียงดังพร้อม
กับอาจารย์ต้นเศรษฐีเด้อค่ะ
เอาแน่งวดนี้สิได้มา
เว้าค่อยๆก็ได้ค่ะ
ชมบรรยากาศนำกัน
ว่าหันบ่ได้ที่ 18คันออกข้างล่างนี่ได้เป็นล้านได้
บ่ แม่นี่
ลอตเตอรี่ 200กว่าใบ 18ล้วนๆเลย
ได้10,000แต่ว่าได้ใส่ได้
เจ้คะ
ตื้มอีก7,000
นั่งมาไกลบ่คะ
ฮะ
นั่งมาไกลบ่คะจากกุดแห่เจ้มาจากกุดแห่บ่คะ
บ่ค่ะมาตะบันดุงค่ะ
บ้านดุงอ๋อ
นะคะ
ไกลบ่คะจากบ้านดุงมาหาปู่40
นั่งอยู่ทั้งหลังงันว่าใกล้ไก่
<laughs>
นอนจนหัวฟูค่ะรถมันเต็มเขาบ่ให้มาน้ำกับ
แต่ว่าเก้าหามันโต
ติดรถมาเลยค่ะ
อยู่แต่ว่าคำนั้น
แอดมินตื่นเต้นมากเลยค่ะที่ได้มาสัมภาษณ์เจ๊จินดาก็เป็นช่องน้องใหม่เด้อค่ะฝากติดตามช่องหน่อยเด้อค่ะเจ๊
อยู่ช่องไหนคะนี่ อ๋อ
ชื่อช่องลอตเตอรี่พารวยหาก็เปิดช่องนี่ล่ะค่ะ
ค่ะ
<chuckles> ก็ขอ
สวัสดีนะคะ FC ทุกคนนะคะวันนี้เราจะรวยไปพร้อมกันนะคะ
แต่ว่าสังเกตจากลอตเตอรี่ก็ได้อาจารย์ซื้อ
ค่ะ
ขอให้เราปังไปในงวดนี้นะคะ พี่น้องขานะคะโอ้ยคอยเว่าเป็นขึ้นอย่างนี้เด้อ
ค่ะ ค่ะ ค่ะขอบพระคุณเจ๊จินดาหลายๆที่อวยพรให้กับ
เออ นะคะ
FC แฟนช่องนะคะ
ผู้ใดเบิ่งคนผู้งามให้ถือเลขนะคะ
สาธุแทนทุกคนเด้อค่ะ
<laughs>
คลิปนี้เป็นคลิปที่โชคดีเด้อค่ะทุกคนเป็น
จับกันนั่นล่ะจับกัน
ค่ะ
คลิปที่ว่าบ่คาดคิดคาดฝันว่าเจ๊เพิ่นสิมาหาปู่ 40เด้อค่ะ
ข่อยมาอยู่นี่เจ๊จังไดข่อยก็บ่จักคือกัน
ไล่ให้เราฟังในผู้ใดแน่อยู่หั่นที่มานํกัน
วันนี้นะคะ มีคุณไปเอาตัวเลขน้ำเพิ่นเพิ่นเอาตัวเลขอยู่ไปแม่
อืม คุณ
เออนั่นล่ะ
ไปรอดมันจังบ่หลาย
หนูอยู่บ้านนี่บ่ยากดอกค่ะ
บ่
ค่ะ
แต่ว่าหาหนึ่ง
บ่ไปถามว่ามีผู้ใดมาแน่น่ะนะผู้ใดมานำกันแน่
ค่ะ คลิปนี้ถือว่าโชคดีนะคะขอบคุณเจ๊จินดาหลายๆที่ให้อัดคลิปให้สัมภาษณ์เด้อค่ะ
ค่ะ
อัน
ที่ได้อะ
ว่าสิกลับเลยเด้
ค่ะเจ๊
จับกุญแจรถเลยเด้
พี่น้อง
จับกุญแจรถสิกลับ
คันข่อยให้เลข
ค่ะเจ๊
เลยเด้มันเลยคุยกับภาษากัน
ได้นี่ ข่อยนำมักเลขวิ่งข่อยนะคะเนาะข่อยเลขวิ่งข่อยมี7กับ8นะคะ
บ่เป็นหยังปู่บ่ว่าดอกค่ะ ฟังเอาเด้อค่ะฟังเอาฟังดีๆ
บักละ
นะคะ เลขวิ่งข่อยมี7 กับ8
เน้นอีกเทื่อแหน่เจ๊
บักคำน้อย
แต่ถ้าว่าจะเอาตรงๆแม่นๆนะคะ
มาเอาน้ำนี่ไปเปลี่ยนให้อาจารย์เนี่ยเอาน้ำเย็นๆมาเด้
ข่อยยังฟันธงบ่ได้เพราะว่าหยังข่อยมักมือร้องกับมือเลขออกข่อยจะขอกับปู่แล้วก็ข่อยจะถือเลขค่ะพี่น้อง
ค่ะ อ๋อ ให้7กับ8ไปก่อนเนาะค่ะเลขวิ่ง
บ่แม่นเลขข่อย
อ๋อแม่นเลขเจ้ค่ะ
นะคะบ่ไม่ใช่นะคะ798 ไม่ใช่
เจ้มักซื่อ
มักเลขวิ่ง7กับ8 มันต้องมา1ตัวนะคะ
ๆค่ะ ค่ะ
ถ้าผู้ใดซื้อ8558เนี่ยก็คือบ่ออกค่ะ <laughs> เพราะข่อยบ่มัก
<laughs> เอาเจ้คือเว้าตรงถูกใจเด้อค่ะ <chuckles>
นะคะ ถ้า
ป๊าด
5885มันออกนะคะ เอาหนังยางมันตีดอรนอข่อยลง
โอละนอเลยบ่ค่ะเจ้ <laughs> คลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเจ้ขอให้
นะคะ อันนี้เขาก็เว้ามั่วหัวนวลนะคะเขาก็บ่รู้ว่าเลขมันจะออกตัวไหนนะคะแต่เว้าเรื่องเลขข่อยเว้าได้เบิดมือค่ะเว้าจนน้ำลายเป็นปวกแล้วพี่น้องเนาะ
ค่ะ ค่ะ
แต่อาจารย์
นะคะ
ค่ะ
แต่เลขที่ข่อยมักไปนะก็ข่อยฝันไปก็คือ275กับอัน285ข่อยฝันนะคะเนาะ
ค่ะเจ้
แล้วก็
275 285
มีแห่ขบวนพาเหรดแล้วก็
โอ้ยมันนี่แม่
ค่ะ
295นะคะ 22957เนี่ยแหละค่ะประมาณนี้
ค่ะเจ้ ค่ะเจ้ ขอขอบพระคุณเจ้หลายๆเด้อค่ะที่ให้เลขความฝันเนาะ
ค่ะ ฝันซื่อๆค่ะพี่น้อง
กับเลขมักเนาะค่ะ
ก็บ่ทันหากับเลขมักนักวิ่งนะคะนักวิ่งนะคะนักแลนนะคะวิ่งไปที่7กับ8นะคะ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อค่ะ
<laughs> กด
ฝาก
ถ้าผู้ใดกดแชร์นะคะให้ถือเลข2ตัวถ้าผู้ใดบ่แม่นกดแชร์2แชร์นะคะถือ2ตัวถ้ากด3แชร์เอา3ตัวไปล้วนๆนะคะ
ติดตาม สาธุ
นะคะ
ติดตามช่องลอตเตอรี่พารวยแหน่เด้อจ้า คลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ เจ๊จินดา
มีคนเบิ่งใจจะคนน่ะ
โอ้ย หลายอยู่เจ๊
ซี่ก็มีที่บ้านดุงบ่
บ่เอา